แต่วันนี้สิ่งที่ผมเจ็บปวดคือผมหาพรรคที่เป็นประชาธิปไตยอยู่ไม่ได้แล้ว ไม่เชื่อพี่น้องลองบอกผมสิครับว่าพรรคไหนเป็นพรรคประชาธิปไตย ผมจะไปเลย ผมไปมาหมดแล้ว สุดท้ายผมยอมรับว่ามันไม่มีจริง แล้วก็ส่วนใหญ่ที่เป็นนั้นก็เป็นประชาธิปไตยจอมปลอม วันนี้เป็นการแถลงข่าวครั้งสำคัญในชีวิต โดยเฉพาะทางการเมือง เป็นวันที่ต้องตัดสินใจทางการเมือง ก่อนที่จะบอกว่าจะตัดสินใจอย่างไรนั้น ผมจะขอฟ้องประชาชนคนไทยทั้งแผ่นดิน วันนี้ผมสงสารประชาธิปไตยมาก ผมสงสารว่าประชาธิปไตยวันนี้ถึงทางตัน มันไม่เหลือแล้ว เพราะว่าผสมพันธุ์กันหมดแล้ว มีแต่สร้างภาพ มีแต่ความหลอกลวงทั้งสิ้น ศรัณย์วุฒิกล้าที่จะออกมาแฉ โดยไม่เกรงกลัวใดๆทั้งสิ้น แน่จริงพรรคไหนบอกว่าเป็นประชาธิปไตยเนี่ย ออกมาตอบศรัณย์วุฒิให้ได้ และสิ่งที่สำทับว่าเป็นเผด็จการ หรือว่าเป็นประชาธิปไตยจอมปลอมในร่างของประชาธิปไตยนั้นเนี่ย แม้กระทั่งคุณจตุพรพรหมพันธ์ก็ออกมาแฉ ถ้าใครติดตามที่คุณจตุพรพรหมพันธ์พูดนั้นเนี่ย ตอบไม่ได้เลย แต่ก็ใช้สีข้างเข้าถู นี่คือสิ่งที่มันตอกย้ำว่าประชาธิปไตยจอมปลอมมันเกิดขึ้นจริง มันมีจริงในประเทศไทย กว่า ยี่สิบ ปี ที่ผมอยู่กับฝ่ายประชาธิปไตย ผมเกิดมากับประชาธิปไตยครั้งแรก อยู่กับพรรคไทยรักไทยตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ จากนั้นก็ต่อสู้ร่วมกันกับพรรคมาตลอด สุดท้ายก็มาอยู่พรรคเพื่อชาติเพื่อไทย เมื่ออยู่พรรคเพื่อไทยแล้วก็ประสบปัญหาว่าผมอภิปรายไม่ได้ จึงเป็นความแตกหักระหว่างผมกับพรรคเพื่อไทย ที่ไม่ให้ผมอภิปราย และพรรคเพื่อไทย ช่วงที่ผมอยู่กับเขานั้นเนี่ย เขาจะไม่ยอมให้ผมแตะต้องบิ๊กป้อมเป็นอันขาด พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณเป็นใคร ทำไมพรรคเพื่อไทยไม่ยอมให้ผมอภิปรายคนคนนี้ นี่คือผมอยากจะบอกความจริงประเทศไทยให้กับประชาชน และวันนั้นคือวันแตกหักที่ผมแตกหักกับพรรคเพื่อไทย หลังจากนั้นผมไปอยู่กับพรรคเพื่อชาติ มีคนพยายามใส่ร้ายผมวันที่ผมแตกหักกับพรรคเพื่อไทย บอกว่าผมขายตัว ผมกินกล้วย สุดท้ายผมก็พิสูจน์ว่าผมไม่ใช่คนกินกล้วย และก็ไม่ใช่คนขายตัว และถ้าผมกินกล้วยผมขายตัว ผมจะไปอยู่กับพรรคเพื่อชาติได้ยังไง นี่คือสิ่งที่พิสูจน์ หลังจากผมมีข้อจำกัด กับเจ้าของพรรคเพื่อชาติ ผมก็ตัดสินใจว่าผมจะไปอยู่กับพรรคเสรีรวมไทย อยู่กับท่านพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์เตมีเวส ก็มีการพูดคุยกันถึงขั้นที่มีข้อสรุปเรียบร้อยแล้ว แต่สุดท้ายในข้อสรุปนั้นก็ไม่ได้ทำตามที่ตกลงกัน ผมไม่ก้าวล่วงพี่เสรีนะ พี่เสรีเป็นคนดี แต่พี่เสรีน่าจะจำได้ว่าคุยอะไรกับผมไว้ แล้วก็บางครั้งที่ไปให้การสัมภาษณ์กับสื่อต่างๆนั้นเนี่ย ก็คิดว่าเราคงต้องสงวนจุดร่วม แสวงจุดร่วมสงวนจุดต่าง ต้องสงวนท่าที ความเคารพซึ่งกันและกัน และผมเชื่อว่าผมกับพี่เสรียังทำงานร่วมกันได้ เพียงแต่ว่ามีความคิดบางอย่างไม่ตรงกัน แล้วก็หลังจากที่พี่เสรีประกาศว่าจะร่วมกับบิ๊กป้อมนั้น ก็ทำให้ผมมีความรู้สึกอึดอัดใจ สิ่งที่ผมอึดอัดใจกับบิ๊กป้อมนั้น เดี๋ยวผมจะบอกสื่อมวลชนอีกรอบหนึ่ง ยิ่งกว่านั้น จากที่ต่อสู้ในปีของประชาธิปไตย ผมสู้เต็มร้อยแล้วก็สู้เกินร้อย ผมอภิปรายแต่ละครั้งถูกฟ้องหลายคดี แต่ผมก็ไม่หวั่นไหวและไม่หวาดหวั่น การที่ถูกฟ้องหลายคดีนั้นไม่มีใครช่วยผมเลย ด้วยสัมมาสติของตัวเองเพียงลำพัง นี่คือความเจ็บปวดที่ต้องบอกพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งแผ่นดิน ที่ท่านชื่นชอบศรัณย์วุฒิว่าอภิปรายดีนั้นเนี่ย แต่ว่าในชีวิตจริงเนี่ยผมต้องเจอวิบากกรรมมากมายก่ายกอง นี่คือบทบาทการต่อสู้ในปีของประชาธิปไตย แล้วก็ผมทำอย่างดีที่สุด ไม่มีใครกล้าติผมได้เลยว่าผมเป็นนักรบอุดมการณ์ประชาธิปไตยตัวจริง แต่วันนี้สิ่งที่ผมเจ็บปวดคือผมหาพรรคที่เป็นประชาธิปไตยอยู่ไม่ได้แล้ว ไม่เชื่อพี่น้องลองบอกผมสิครับว่าพรรคไหนเป็นพรรคประชาธิปไตย ผมจะไปเลย ผมไปมาหมดแล้ว สุดท้ายผมยอมรับว่ามันไม่มีจริง แล้วก็ส่วนใหญ่ที่เป็นนั้นก็เป็นประชาธิปไตยจอมปลอม แล้วก็หลอกลวงประชาชน คนไทยทั้งแผ่นดินต้องหูตาสว่างนะ อย่าให้ใครมาหลอกเรา นี่คือสิ่งที่ผมรังเกียจมาก รังเกียจประชาธิปไตยจอมปลอม และผมจะบอกว่าวันนี้ ผมไม่เหลือทางเลือกเลย เป็นความเจ็บปวดที่สถานการณ์ต้องบังคับให้ผมเลือก ผมเลือกได้สองทางคือหนึ่ง ด้วยความรู้ความสามารถด้วยอุดมการณ์การต่อสู้เพื่อประชาชนที่ผมทำมาตลอดนั้น ผมจะหยุดเลยก็ได้ ไม่ต้องเข้ามาอยู่ในวงการการเมืองเลย แต่พี่น้องประชาชนจำนวนมากทั้งในพื้นที่ผม แล้วก็ เอฟ ซี ผม ก็ขอร้องว่าอย่าไปหยุดเลย ถ้าอย่างนั้นเนี่ยผมก็ต้องเลือกอีกทางหนึ่งว่าถ้าไม่เลิกเล่นทางการเมือง ก็ต้องสู้ต่อไป เมื่อสู้ต่อไปมันไม่มีพรรคประชาธิปไตยให้ผมอยู่ ผมเลยตัดสินใจว่าวันนี้ผมไม่สนใจขั้วประชาธิปไตยจอมปลอมแล้ว และขั้วเหล่านั้นมันไม่มีจริงแล้ว มันผสมพันธุ์กันไปหมดแล้ว ที่มีก็เป็นประชาธิปไตยจอมปลอม เพื่อบริษัทเพื่อตระกูลจุดจุดจุด ท่านคงทราบดีว่าผมหมายถึงพรรคไหน และบางพรรคก็สุดโต่งจนกระทั่งประชาชนคนไทยทั้งแผ่นดินก็หวั่นไหวกันไปหมด ผมก็ไม่อยากให้บ้านเมืองวุ่นวาย สุดท้ายแล้วเนี่ยผมเหลือทางเลือกทางเดียว ทางเลือกผมคือเป็นพรรคของประชาชนเพื่อประชาชนขั้วประชาชน ผมตัดสินใจว่าอะไรก็ได้พรรคไหนก็ได้ถ้าผมจะทำเป็นประโยชน์เพื่อประชาชนได้ ผมยินดี แต่วันนี้อีกเรื่องหนึ่งสำคัญมากก็คือว่า ศัตรูทางการเมืองของผมวันนี้คืออะไร คือพวกประชาธิปไตยจอมปลอม พวกหลอกลวงพวกปล้นบ้านปล้นแผ่นดินใช้ประชาธิปไตยบางหน้า ผมเห็นพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ข้ออื่นผมยังไม่ได้ชื่นชมอะไรท่านมากหรอกเพราะผมก็เคยปะทะกับท่านมา แต่ผมเห็นจุดเด่นท่านอยู่สองสามข้อ ประการที่หนึ่ง ท่านเป็นสัญลักษณ์ของการต่อสู้กับพวกประชาธิปไตยปล้นชาติ ประการที่สอง ท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชามีความจงรักภักดี และประการที่สาม ประชาชนชาวรากหญ้าต่างๆแม้กระทั่งในพื้นที่ผม ได้รับประโยชน์มากมายจากรัฐบาลของประยุทธ์จันทร์โอชา และเปรียบเทียบกับรัฐบาลอื่นๆที่ผ่านมา พวกเขาเหล่านั้นไม่ค่อยได้รับ กูไม่เคยไปต่อรองที่จะได้ประโยชน์อะไรกับพรรครวมไทยสร้างชาติ ครั้งที่ผมออกมาจากเพื่อไทย ก็ถูกโจมตีว่า ขายตัวกินกล้วย ออกจากพรรคเพื่อชาติก็ถูกโจมตีว่าอยู่พรรคไหนก็อยู่ไม่ได้ ผมถามว่าถ้าท่านเป็นสามีภรรยา ไม่ว่าคนหนึ่งคนใด ถ้าเราทำดีที่สุดแล้วเราเจอคู่ชีวิตที่ไม่ดี สุดท้ายเราอยู่ไม่ได้ท่านจะทนอยู่จนตายโดยที่ไม่เปลี่ยนแปลงให้ดีขึ้นเลยหรือ ผมไม่ได้กล่าวว่าใครไม่ดีนะผมเปรียบเปรยให้เห็น ผมหนีจากคนหนึ่งไปอีกคนหนึ่งก็ยังเจอ สุดท้ายหนีไปคนหนึ่งก็เจอ สุดท้ายก็เลยปลงอนิจจัง หูตาสว่างวันนี้ก็บอกคนไทยทั้งแผ่นดินว่าพรรคที่เป็นประชาธิปไตยที่แท้จริงของประเทศไทยมันไม่มี ท่านอย่าเชื่อผมนะแต่คุณจตุพรพรหมพันธ์พูดไว้หลายช็อตดีมากท่านลองไปฟังดูแล้วแน่จริงพรรคไหนว่าไม่จริงเถียงกับคุณจตุพรพรหมพันธ์ผมท้าเลยและผมจะเถียงด้วยอีกคนหนึ่ง สุดท้าย ฝาก เอฟ ซี ผมทั้งแผ่นดิน ศรัณย์วุฒิ ศรัณย์เกตุคนนี้ เกิดกับประชาธิปไตย ต่อสู้เพื่อประชาธิปไตย ตัวเองต้องถูกฟ้องร้องหลายคดี ก็ยังต่อสู้ แล้วการต่อสู้คดีนั้นเนี่ยต้องทำด้วยสัมมาสติเพียงลำพังไม่มีใครช่วยผมเลย ผมไม่หวาดหวั่น และผมถือว่าผมทำหน้าที่ ฝ่ายค้านได้อย่างดีที่สุดแล้ว อภิปรายแต่ละครั้งสะเทือนทั้งบ้านทั้งเมือง ตัวเองจะเกิดอะไรขึ้นผมไม่เคยคิดถึงตัวเองเลย ทำเพื่อประโยชน์ชาติ วันนี้ขอความเป็นธรรมกับ เอฟ ซี ผมทุกคน ว่าด้วย ได้โปรดให้ความเป็นธรรมคนชื่อศรัณย์วุฒิ ศรัณย์เกตุคนนี้ด้วยเถิด ผมเลือกที่เกิดไม่ได้ แต่ผมรักที่จะทำความดี แล้วความดีของผมที่ทำนั้นสุดท้ายจะพิสูจน์ตัวตนของคนชื่อศรัณย์วุฒิ ศรัณย์เกตุว่าจะยึดมั่นในสิ่งเหล่านี้และจะทำเพื่อประโยชน์ชาติและประชาชนเท่านั้นครับขอบคุณครับ
ดูคลิปจบแล้วนะครับ อย่าลืมกดติดตามและสมัครสมาชิก YouTube มติชนทีวี โดยการสแกน คิว อาร์ Code ด้วยนะครับ